เอ้ยทุกคนขอขอบคุณที่มารับชมคลิปนะครับ มีผู้ชมจำนวน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่กดติดตามให้ผมเลยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โย่กำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่ไหมล่ะ งั้นนี่เลย Maru Shop บริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass และแบบ วี ไอ พี Server และยังรับกดผล map Blox Fruits King Legacy และยังรับกดตัว map Anime Fighter Simulator กันอีกด้วย อย่าลืมใช้บริการกันด้วยล่ะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โยสวัสดีครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Mixit เอกันอีกเช่นเคยนะครับผมนะก็วันนี้เราจะมาสุ่มโดยใช้ตังค์สามสิบ trillion นั่นเองนะครับผมก็วันนี้ก็โชคดีมากเลยนะครับผมผมก็ไปสุ่มเอ่อไม่ใช่สุ่มดิไปลงดันมานะครับผมแล้วก็เก็บ lucky นะครับผมเป็นเวลาประมาณหนึ่งวันเต็มๆเลยนะครับผมวันนี้นะฮะก็ เล่นแม่งทั้งวันเลยนะฟาร์มแม่งทั้งวันนะฮะแล้วก็แบบลงดันตั้งแต่ wave หนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็มาฟาร์มเอ่อทำอะไรให้ทุกคนนะครับเพื่อคลิปนี้เลยนะครับผมสำหรับ lucky ที่มี สิบเอ็ด นะครับถ้าผมเปิดเอ่อ lucky นะครับแต่ถ้าเป็น part เอไม่ใช่เอ่อเป็นออฟอื่นๆผมก็น่าจะทิ้งนะครับเออแต่ถ้าเป็นเอ่ออัปเดตหน้านะครับผมก็จะมีเอ่อสามารถเก็บเอ่อพวกอัพพวกนี้ได้นะครับผมก็ถือว่าดีมากเลยนะครับสำหรับอัปเดตหน้านะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมว่ามันจะมาจริงไหมแต่ก็เออเห็น spoil หลุดมาบ้างแล้วแหละเออก็คือเออกู spoil แหละครับอืมนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาสุ่มนะครับเออวันนี้นะครับผมผมก็เติม วี พี มาเรียบร้อยแล้วนะนี่ราคาก็จะลดนะครับเออจากปกติผมไม่ได้เติม pass วี พี ไงว่าผมคิดว่ามันไม่ค่อยจำเป็นนะครับแต่ตอนนี้ไงเออแบบอยากไม่อยากฟาร์มเยอะแล้วไงเออก็แบบเออพอแบ่งเบาได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่ามันลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่าดีมากเลยนะครับแล้วก็กระเป๋าด้วยนะครับผมก็เพิ่มกระเป๋ามาเป็นเออหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้าแล้วนะจากปกติผมใช้แค่สามร้อยกระเป๋านะเออผมก็อยากสุ่มยาวๆไงแล้วก็เปิดเปิดเอ่ออันแค่อันนี้นะครับผมจะเอาไปอัพด้วยนะครับผมนี่ผมจะอัพเอ่อสุคุนะนะครับผมให้เป็นเวลประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเลยนะก็ถือว่า damage น่าจะเยอะขึ้นนะครับเออแล้วก็สุ่มกันเลยนะครับผมจังหวะนี้อ่ะเดี๋ยวผมผมจะปิดแค่นี้นะอืมปิดแค่นี้นะครับจะได้เอาไปอัพตัวด้วยนะครับผมผมหวังอย่างเดียวเลยผมอยากได้แบบไอ้โบลอสนะครับผมเนี่ยหนึ่งชั่วโมงนะครับ lucky สิบเอ็ดนะเฮ้ยถือว่าดีถือว่าดี lucky สิบเอ็ดเว้ยหูยโอเคสุ่มไปเลยจังหวะนี้ ตอนนี้นะครับผมก็สุ่มเป็นเวลาประมาณสิบสองชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับผมว่าจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับ เมื่อเช้าผมก็ทำการอัพตัวนี้เป็นร้อยสี่สิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ อาจจะคาดเคลื่อนนิดหน่อยเอ้ย มันก็ไม่นิดหน่อยแหละเยอะเลยนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวผมสรุปแค่ตัว mythic นะว่าได้ตัว mythic shiny อะไรบ้างเขาเปล่าโอเคนะครับผมเดี๋ยวผมอัพก่อนนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าผมอัพตัวนี้ดีกว่าวะ ตัวนี้ตัวนี้โอเค ปึ๊บ โอเคนะครับผมเดี๋ยวสรุปกันเลยนะครับ นี่ตัวนี้ประมาณหกตัวนะครับหก สิบสอง แปด อื้อหือ เครียดเลย ไม่ได้เหี้ยอะไรแล้ว ไม่ได้อีกแล้ว สามสิบทีกับ lucky อีกหนึ่งชั่วโมง ไม่ได้อีกแล้วนะครับผม เออ ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม ใครชื่นชอบอยากให้ผมทำอีกเนี่ย เพราะว่าข้างหน้าต้องมีตัวรับแล้วแหละ เดี๋ยวผมจะเอามาสักสี่สิบทีเลย ต้องได้แล้ว ตัวรับเนี่ย มันจะไม่ออกได้ไงวะ เอ้ย สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วกันนะครับผม see you นะครับผม บ๊ายบาย